นี่ ส่วนผสมคล้ายคลึงกันแต่ความเก่าต่างกัน ถ้าเป็นชินเงิน อ่านี่ เนื้อชินเงิน ส่วนมากก็จะเป็น นะไม่เอาส่วนมากอ่ะก็คือที่แท้ๆจะประมาณนี้ เรามองปุ๊บเรารู้ได้ว่าแบบเนี้ย เนื้อมัน นะ
อืม
เนื้อมันมองปุ๊บรู้เลยว่ามันเป็นการผสมของยุคโบราณ
อืม
มีโลหะ นะ หลายอย่าง แต่เขาผสมกันเองโดยธรรมชาติเป็นคนผสมนะ เพราะสมัยก่อนถลุงแร่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่สามารถทำให้สะอาดได้เหมือนปัจจุบัน ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือการหลอมการสกัดมันไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบัน
อืม อ่า
พอเวลาเอานะตัวแร่นั้นเข้ามาหลอมเป็นพระเนี่ยมันก็จะมีโลหะอื่นๆปนอยู่
อืม
อย่างเงี้ยคุณเข้าใจได้ไหมว่า แท้ว่าเก่า
อืม โอเค ก่อนเป็นสนิมตีนกามีไข่กลู ดู
อ่ะ
ดูง่ายไหมครับแบบนี้
อ่ะผมถามว่าแบบเนี้ยเข้าใจได้ไหมว่า นะเก่าและแท้ซึ่งถ้าคุณหยิบ พระแท้มาเนี่ย กี่องค์ก็จะเป็นแบบเนี้ย นะซึ่งแบบเนี้ยกับแบบที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ย เหมือนหรือต่างกันอย่างไรก่อน นะครับอ่ะคราวนี้ ยกตัวอย่างเนื้อแบบเนี้ย ในยุคหลังอ่ะของพระเกจิเนี่ย ก็มีการทำ ทำอยู่ในโหมดที่เรียกว่าดีบุก อ่ะสมัยก่อนเนี่ย คุณรู้ไหมครับนี่ การที่ จะผสมออกมาเนี่ย ให้เป็น เนื้อสำริดคือหรือเป็นเนื้อชินเนี่ยคือทองแดงกับดีบุก
อืม
อ่าดังนั้นน่ะดีบุกอ่ะจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญ แล้วรู้ไหมว่าที่ไหนมีดีบุก
ทะเลทางกระบี่
พิษณุโลกครับ คนพิษโลกอยู่ไหม คุณรู้ไหมว่าพิษโลกอ่ะ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาในอดีตพิษโลกเป็นเมืองที่มีดีบุก มีโลหะดีบุกเป็นสำคัญ หลายร้อยปี กับยุคเจ็ดแปดสิบปี
ใช่ครับดีบุกอยู่พิษณุโลก
นี่ ส่วนผสมคล้ายคลึงกันแต่ความเก่าต่างกัน ไม่มีคำอธิบายใดๆที่จะชัดเจนเท่าการหยิบมาเทียบให้เห็น พิษโลกมีดีบุก ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าทำไมเมืองกาญจึงสร้างพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงอ่ะคุณก็จะไม่เข้าใจ
อืม
เพราะเมืองกาญอ่ะมีตะกั่ว
อ่าใช่
คุณอย่าคิดว่าทั่วประเทศนี้มีตะกั่วนะเอาให้ทั่วโลกอีก
อืม
เมืองกาญมีตะกั่ว พระที่สร้างจากในเขตตะวันตกจึงเป็นตะกั่วสนิมแดง แล้วในแต่ละเมืองสำคัญสำคัญน่ะ ในสมัยก่อนน่ะที่มีปราสาทสร้างมีเมืองสร้างอ่ะ
อืม
คือเป็นกลุ่มของที่อยู่ที่ เป็นเหมือนกับว่าเป็นเมืองที่มีการค้าขายแร่ตะกั่ว
อืม
ค้าขายแร่ทองแดงค้าขายแร่ดีบุก
อืม
เมืองลพบุรีอ่ะมีการถลุงทองแดงมากไงก็จะแม้เขาวงพระจันทร์เขานู่นเขานี่เขานั่น
อืม
เมืองที่มีความเจริญก็คืออยู่ในที่ที่มีทรัพยากรดังนั้นนะครับเนี่ยผมจึงบอกเสมอว่า ถ้าพี่ อยากจะดูพระกูเป็นไม่ต้องสนใจพิมพ์ ยังไม่ต้องสนใจพิมพ์ยังไม่ต้องสนใจที่ด้วยไปหาเนื้อ พระกุแตกแตกหักหักไม่แพงก็ได้ เอามาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ ผมมาให้แฟนเพจไปจน หมดจนสิ้น ว่าอย่างนั้นดีกว่าเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยถ้าเวลา
อืม
พระแท้คุณเห็นไหมหยิบมาปุ๊บเราดูเรารู้ไหมว่าเนี่ยเก่าเป็นร้อยปีอย่างเงี้ย
อืมรู้เลยนี่ นี่กูไป
นี่ อันนี้เป็นชินเขียว
อืม
อันนี้เป็นชินที่เขาเรียกว่าเป็นชินเงิน
อ๋อ
ก็เซียนพระเป็นคนตั้งอ่ะ ไอ้ที่เป็นชินเงินนะอาจจะเพราะว่าเขาจะมีพายเป็นขาวๆขาวๆอยู่ด้านบน
มันเกิดจากอะไรพี่
ก็ส่วนผสมของแร่แหละ แต่ถ้าเป็นชินเขียวเนี่ย เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นส่วนที่ลอยอยู่ของ ของพวกชินเงินนี่แหละ
อืม
ถ้าถามผมนะ
อืมอืม
เนื้อชินเขียวเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นแร่ที่ลอยอยู่เหมือนฟอง ฟองน้ำมันอ่ะ
อืม
ผมว่ามันเป็นการผสมเดียวกันนี่แหละแต่แค่อ่อนแก่ต่างกัน
เก้าจริงครับรอยแตกยังเป็นชั้นๆเลย ท่ามะปราง
ผมใช้คำว่าแบบเนี้ย ธรรมชาติผสม เพราะว่าแร่สมัยก่อนอ่ะ เขาทำให้สะอาดไม่ได้
สมัยก่อนเขาเรียกชินกรอบต่างกันอย่างไรครับ
คือคำว่ากรอบเนี่ยคือมันระเบิด
อ๋อ
เอายกตัวอย่างให้ อันนี้อันนึงเป็นสำคัญก็คือว่าอย่างนี้นะครับ ที่มาของพระ เนื้อชินกรอบ แอดหายพี่ทีนี้มีมีชินที่แบบว่าเพราะจงหลังสิงอะไรอะมีไหม พระก็เยอะแต่ก็ ไม่เคยพอ เนี่ยอย่างเงี้ย เรารู้ได้ว่าไม่แท้เพราะอะไรเพราะเป็นตะกั่วสมัยใหม่ แต่ถ้าเป็นพิมพ์แบบเนี้ยแล้วเนื้อแบบเนี้ยก็คือแท้ได้เลย แอดมิน search นี่มา search ไม่มีเหรอพระจงหลังสิงห์หยิบมาดิหยิบมาหยิบมาใกล้ๆดิพระกุผมก็เยอะแต่วันนี้มันเป็นมันเป็นไลฟ์ไลฟ์สดด้นสดไง แบบนี้ เนี่ย แบบเนี้ย ที่เขาเรียกว่าเป็นพระเก๊ใช่ไหม คุณเห็นไหมว่าศิลปะของ หน้าองค์พระเนี่ย มันไม่ใช่ยุคโบราณนะ เนี่ย แล้วเนื้อแบบเนี้ยเขาเรียกว่าชินกรอบคำว่ากรอบคืออะไร หลุดร่วงได้
อ่า
ขนมกรุบกรอบ
อ่า
อ่าถ้าขนมตังเมนี่เหนียวดึงก็ยืดไม่ขาดง่าย
อ่าใช่
ขนมกรุบกรอบคือเคี้ยวแล้วแตกได้
อ่า
ฉะนั้นพระแบบเนี้ยจะแตกลานเขาจึงเรียกว่าชินกรอบก่อน เนี่ยคือพระที่ ไม่ใช่ธรรมชาติผสม คุณต้องแยกนะโอเคคนคนอ่ะเป็นเป็นคนทำเหมือนกันแหละแต่แบบเนี้ยเขาอ่ะไม่สามารถจะถลุงแร่โลหะสมัยก่อนให้มันสะอาดได้อ่ะ
อืม
มันก็จะมีโลหะอย่างอื่นอ่ะเจือปนอยู่อ่ะมันก็จะดูนัวแบบนี้ เนี่ยให้เนื้อต่างชนิดกันคุณเห็นความที่มันมีปานแดงปานดำมีสนิมอะไรขึ้นที่มันว่ามันขึ้นหลายอย่างอ่ะ
อ่า
อ่ะแต่แบบเนี้ยเขาเรียกว่าพระชินกรอบ แบบนี้ไม่ใช่พระเก๊ครับ แบบนี้เป็นพระที่สำนักพุทธประทีปทำนี่เลยเป็นพระที่ ในยุคของคนเราเนี่ยในยุค สองพันสี่ร้อยเก้า แล้วว่า สองพันห้าร้อย บวกลบเอา เอาโลหะมาผสมกันทำ มันได้นัวมันได้ smooth เหมือนแบบนู้นไหม เนี่ย คือพระ ที่คนยุคใหม่อ่ะพยายามจะทำให้เป็นพระแบบยุคเก่า แต่ทำออกมาให้ได้ความนัวความเก่าแบบนี้ไม่ได้เพราะว่า โลหะต่างๆที่เขาเอานำมาหลอมรวมกันมันเป็นโลหะที่แยกด้วยเครื่องมือทันสมัยที่มันบริสุทธิ์หมดแล้ว พอเวลาผสมขึ้นมามันจึงออกเป็นวรรณะเดียว คือไขขาว
อืม
เห็นไหมครับ นี่จะไม่มีหลายวรรณะแบบนี้ จะไม่มีปานดำจะไม่มีนะคราบใสๆเม็ดไข่แมงดาแบบนี้ นะครับดังนั้นพระกรุคุณต้องเห็นแบบนี้แบบนี้พิจิตรเป็นเนื้อชินแบบนี้ท่ามะปาง เห็นไหมพิษโลกเป็นเนื้อชินแล้วชินโบราณให้คุณหยิบมากี่อันนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เสียดายขายหมด กล่องท่ากระดานมีไหมล่ะที่เขียนท่ากระดานอ่ะ อย่างเงี้ยแต่คุณเห็นป่ะพอเวลาคุณเอาแบบนี้มาเนี่ย ไม่ได้เลยห่างกันไกลเลย นี่ เห็นไหม ไม่ได้เลยห่างกันไกลเลย อ่า ถ้าคุณพยายามจะผสมของยุคใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันก็ได้เป็นแบบนี้ มันจะไม่ไปถึงแบบนี้ เข้าใจไหม นะครับซึ่งถ้าเป็นยุคโบราณจริงๆอ่ะคุณดูดิ นี่ เขาจะมีความเก่า ความเข้ม ใช่ไหมซึ่งจัดอยู่หมวด ประเภทเดียวกันได้ ดูรู้ว่าเก่าเหมือนกัน เนี่ยมันต้องเห็นเก่าจนชินอ่ะไม่มีคำอธิบายใดๆทุกวันนี้เราดูพระกุไม่ได้ เพราะเขาไปนั่งให้จำตำหนิซึ่งมัน บ้าบอพระกุดูตำหนิไม่ได้ อ่าถ้าไม่เชื่อ ให้เขาลองไปทำแม่พิมพ์แล้วแล้วเทโลหะหยอดทีละองค์ดูมันจะเหมือนกันไหม เราดูพระกรุที่ดูตำหนิอ่ะมันจึงดูไม่ได้เพราะมันไม่มีทางเหมือนกัน
ต้องดูเนื้อก่อน
อ่าแต่ถ้าดูความเก่าอ่ะคุณไม่ต้องสนใจพิมพ์เลยคุณจะดูพระกรุได้ แล้วพระกุพิมพ์ที่ตรงพิมพ์แพงก็ขายได้แพงพระกุที่ไม่ตรงพิมพ์แพงแต่แท้ก็เล่นขายกันได้แต่ถูกหน่อยแต่คุณจะเล่นพระกุที่แท้ได้ทุกองค์ถ้าดูที่ความเก่า เห็นไหมยุคพระเกจิ นี่อันนี้ยุคพระเก
ใช่
คนละเรื่องกันไหมอันนี้เก็บลูกอันนี้ไปด้วยออกมาแล้วเก็บที่เดิม
พี่เขาถามราคา
ถ้ากระดานไม่ได้ขาย
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้วยมีประเด็นอะไรอีก ร้อยเดียวไหนๆก็เสียตังค์แล้ว เรียกร้องกันได้เต็มที่ นี่ นะครับอันนี้เป็นพระแท้แต่เขาให้ผมว่าแปดห้าและเก้าห้าปู่นาคปู่หินเจ้าคุณสุพจน์เขาลงรูปมาเป็นยุคหลังปีสองพันห้าร้อยเห็นไหม นี่ เขาให้ผมว่าเก็บไว้หลายปีไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าทีนี้รู้สักทีว่าแท้ขอบคุณมากกับทีมงานถึงจะยุคหลังปีมาแต่ก็แท้แค่นี้ก็อุ่นใจอ่ะนี่ก็เป็น
เข้าแอปยังไงครับ
แอส ปักหมุดไว้ไหมวันนี้
ปักแล้ว
อ่ะ
at เอส เค Zone นะครับพี่ at เอส เค Zone
เออ เนี่ยเอาแบบนี้มา แล้วถามว่าตำหนิตรงพิมพ์ตรง มันแท้มันเก๊ยังไงเนี่ย แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆสองอันเนี้ยงานปั้นหุ่นของช่างคนเดียวกัน งานคนเดียวกันแค่ ย่อส่วนเล็กกับใหญ่
ร้อยเดียวเองยอมรับผลครับดีมากๆ
อ่ะนะอันนี้ห่าง ใหม่ อันนี้เหมือนกันยุคเดียวกันแล้วงานการปั้นเนี่ยเห็นไหมคนเดียวกันด้วย พี่มันเก๊ยังไง เซียนก็มี นี่แต่เซียนมันชัดเกินไปไหม
อืม ชัดเกินไปพี่ ตรงใจทำ
เซียนมันเหมือนเกิดจากเอาตัวหุ่นเทียนอะและเอาสายสิญจน์ไปพันอะ
อืมเออใช่จับจับ อืมอืมอืม
เอาเชือกเอาสายสิญจน์ไปพันอะ
อืมอืม
อ่า
ตอนปั้นนะนะ
ตอนปั้นเป็นแว็กอะ
ครับ อืม
เนี่ย แล้วคุณถามว่าคนนั้นดูแท้คนนั้นขอซื้อ แบบนี้ แท้เก๊ยังไง อ่ะหยิบพ่อปู่ฤาษีพี่มาให้หน่อย นี่ คุณดูดิ ต่างกันไหม ดูเสี้ยนเขาเล็กๆไหม เล็กๆกระจายอย่างเป็นธรรมชาติ
อืม โอ้ธรรมชาติมาก มุ้งอะนะ มุ้งมุ้งมุ้งเลยตรงนี้ อืม คุณพ่อผมยังบอกสมัยก่อนกว่าจะเดินทางไปท่าพระจันทร์สมัยนี้ร้อยเดียวรู้ผลดีมากๆ
อ่ะเนี่ยแล้วอย่างเงี้ย เอ้ยพี่ฤาษีไม่ใช่ปิดตา คือ ที่เดียวกันน่ะเขาจะทำเป็นพิมพ์อะไรก็เหมือนกัน นี่ฤาษีพี่ไม่ใช่ปิดตาเอามาเทียบกันไม่ได้อ่ะเก็บแอดมินเปิดปิดตาให้พี่หน่อย เห็นไหมครับซึ่งอันเนี้ย กับอันเมื่อกี้อะต่างกันไหม
โอ้โห มันเรื่องอะไร คนเลย ต่างกัน
อันนี้เหมือนในฤาษี
อืม ต่างกันชัดเจนครับ อธิบายและบางไพ่
ผมทำคลิปให้แล้วนะพี่ต้องกลับไปดู ผมทำไว้ใน YouTube ให้แล้ว
กระทู้ปูทวดผมลบไปแล้วครับพี่
อ่ะโอเคครับก็ถือว่านะ ได้ทำความเข้าใจกัน นะลบไปแล้วโอเคไหมครับ กับที่ความรับผิดชอบของเราที่นะ จะกู้คืนศักดิ์ศรีให้พี่หรือตรวจสอบพิสูจน์พระ
องค์นี้งดงามมาก สวยจังเลยแสบตา
อ่ะ
โอ้โห
ก็ถ้าเกิดว่า ก็ควรอยู่ในตลับเพชรอ่ะ
อืม ทรงคุณค่าพี่ สวยจริง
นะครับก็ ถามว่าผมอยากซื้อพระอะไรคือผมอยากซื้อพระ ของผมอะที่ผมเคยขายแฟนเพจไปในอดีตอะนะอยากซื้อ
อาหารตาเมื่อไรจะมีตังค์
อ่ะนะครับ ก็นี่อย่างนี้ถ้าคุณไปเจอเนื้อชินแบบเนี้ย เป็นพิมพ์อะไรก็ แท้ แอปอันเนี้ย ทำขึ้นมา เพื่อ เพื่อจะได้พูดคุย จะได้ฟังปัญหาจะได้มีโจทย์มาอยู่ในไลฟ์สด มันเป็นสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงปัญหาจริงแล้วจะแก้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องกับเงินร้อย เจ็ดแปดร้อยไม่ใช่เลย ซึ่งผมได้บอกกับเพื่อนๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อืมใช่
ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ผมอะไลฟ์สดพักเครื่องน้อยลงแต่จะมี กิจกรรมที่ทำให้คนเนี่ย ได้ศึกษาพระเครื่องกันมากขึ้นพูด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 ไม่มีประโยชน์หรอก ได้เจอปัญหาจริงได้เจอเหตุการณ์จริง อย่างเหตุการณ์ที่พระเนี่ยไปออกผลแล้วเนี่ยผิดพลาด มีที่ไหนแสดงความรับผิดชอบบ้าง
พี่ก็พยายามแสดงความรับผิดชอบเต็มที่แล้วผมสัมผัสได้ผมก็เลยถอยโดยการลบโพสต์เพื่อลดความขัดแย้งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปจากกลุ่มครับ
โอ้งดงามขอบคุณมากๆครับ
อ่า
เคสของพี่อ่ะคือพี่จะลบหรือไม่ลบนะผมผมยังพิมพ์ได้ผมจำได้ว่านะว่าไม่ลบก็ได้เก็บไว้เป็นกรณีศึกษาแต่เมื่อพี่เขาลบให้ก็ถือว่าพี่เขาก็มีเหตุผลว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งยิ่งเป็นมิตรภาพที่งดงามไปใหญ่
ศูนย์บรรเทาทุกข์พระเครื่อง
อ่ะในแอปตัวเนี้ยผมอยากอย่างกรณีศึกษาว่าเมื่อ สงสัยว่าเก๊เก๊ยังไงสงสัยว่า นะไม่แท้ไม่แท้ยังไงกรณีที่คิดว่าแท้แล้วมันผิดพลาดจะรับผิดชอบยังไง ทุกอย่างผมอะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เพราะผมจะได้เป็นเคสตัวอย่างแสดงความพิสูจน์และแสดงความรับผิดชอบ ซึ่งถ้าร้อยหนึ่งของผมเนี่ย พิสูจน์แบบนี้รับผิดชอบแบบนี้ไอ้ที่อื่นน่ะต้องทำเหมือนผม
อืมใช่
มันเป็นกรณีตัวอย่างที่เราฝังใจกันมานานว่าเฮ้ย เขาออกผลพระเรามาเนี่ยแล้วผิดพลาดเนี่ย เราไม่สามารถเรียกร้องไม่สามารถเอาผิดไม่สามารถเรียกร้องความรับผิดชอบได้เลยเหรอ
ห้องเรียนสดผมมั่นใจเพจนี้ที่สุดครับความจริงล้วนๆสันขวานแข็งแรงมากครับ ที่สันขวานแสดงความรับผิดชอบแบบชัดเจนอย่างเต็มที่แอปนี้มีประโยชน์มากๆเลย อยากฟังลีลากรอบทองเหลืองอ๋อ รอตรวจประมาณกี่วันครับ
วันเดียว
วันเดียวรู้เรื่องครับพี่โดนัท
พระแบบนี้ ไม่ใช่พระเกรนะครับ พระแบบนี้ ถ้าคุณจะไปคิดว่าเป็นพระกุคุณก็เข้าใจว่าเก๊
ยอมรับในน้ำใจนักกีฬาของพี่ครับนับถือลูกผู้ชายต้องอย่างนี้อ่า
นะครับอ่ะขอบคุณมากๆครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าคุณจะไปให้เก่า แบบเนี้ย มันไม่เก่า คุณก็มีคนบอกแบบนี้เก๊เพราะถ้าดูแท้เขาจะต้องไปซื้อราคาพระกุไง
อืม
แต่จริงๆแบบนี้ไม่ใช่พระเก๊แบบนี้เป็นพระยุคหลัง ยุคหลังแบบไหนอธิบายหน่อยพี่อ้าวก็เหมือนกับนางพญากุพิษโลกกับนางพญาอาจารย์ถนอมไง อ่าก็เหมือนพระมเหสวนกุวัดพระศรี
อ่า
กับพระมเหสวนพระโบ้ยไง
อ่าใช่คนละยุค สำนักพุทธประทีป
ซึ่งพระแบบนี้เป็นพระ ที่ สำนักพุทธประทีปได้ทำการสร้างขึ้นมา นี่พระกุสมัยก่อนแขวนไม่ได้ใช่ไหม
ได้
สำนักพุทธประทีปเขาก็ทำให้แขวนได้โดยทำกรอบทองเหลืองไง
อืมอืม
อ่ะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษเขาก็ทำกรอบที่ข้างหลังทำมาจากไง
อ่าใช่
เป็นหลวงพ่อแดงไม่มีห่วงเขาก็ทำตังไงเป็นปู่ทวดไม่มีห่วงเขาก็ทำกรอบแปะตังให้ไง
อืม
ที่เป็นกรอบบีบข้างหลังเป็นเขี้ยวอ่ะเป็นเขี้ยวอ่ะบีบแล้วก็มีห่วงอ่ะ
เอ่อเขาเรียกเราตกรถ
ไอ้ที่เรียกราวตกรถอ่ะเพราะอะไรเพราะสำนักพุทธประทีปอ่ะสร้างพระจำนวนมาก
อืม
เพราะจุดประสงค์ของเขาเขาเขียนไว้เลยว่าเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ฉะนั้นพระของเขาจำนวนมากใครก็สามารถที่จะมีติดตัวได้แต่ขายไม่ได้ พระเขาแท้อยู่ดีๆนี่แหละ แต่ไอ้คำว่าพระลาวตกรถพระเก๊อุปโลกเนี่ยมันมาจากไอ้คนขายพระ ที่ไม่เหมือนที่มันขายได้ก็ตีว่าเก๊
พระสั่งมาเทแล้วให้หลวงพ่อหลายๆวัดเสกแจกชาวบ้านใช่ไหมครับ
จริง ถูกครับก็เหมือนพระแก้วมรกตไงที่ทำแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็มีการหาไปขายอ่ะ
อ่าใช่ถูกต้อง
อันนี้คือเรื่องจริง
อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้น ในอดีตไม่มีแต่มีหลังจากที่เกิดสำนักพุทธประทีป
อืม อ่าใช่
เป็นแหล่งในการสร้างพระเครื่องเพื่อต้องการสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วจึงมีเหตุการณ์แบบนี้
อ่า
แต่คุณเห็นว่ามีคนหาพระแก้วมาขายก็คิดว่าพระทุกอย่างจะต้องหามาขายหมดไม่ใช่เฉพาะพระของสำนักพุทธประทีป
สม
ถ้ารู้เรื่องราวเหล่านี้คุณก็จะเข้าใจ
สมัยก่อนศาสนาคริสต์ยังติดพระเยซูทุกเสาไฟฟ้าเลย
อ่าใช่ใช่ติดพระเยซูลอยฟ้า
ใช่
นะ
เป็นการเผยแพร่ศาสนาเนี่ย
ใช่เป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนา นี่นี่ก่อนนะ มีคนขออนุญาตผมทำเสื้อยืดสวยอะ
ที่โพสต์เมื่อวาน
เนี่ย
สวย ยังชอบเลย
เอาง่ายๆนะ เด็กในบ้านผมเอามาใส่
อืม เท่ดิ โอ้เป็นแบรนด์ที่ดีมากๆเลย
เฮ้ย
เขาท่า
ฮะ
เขาท่า อ่ะทำดิ
ผมไม่รู้ว่าทำมาแล้วสวยนะ
สวย